โอเคท่านผู้ชมทีนี้เราเข้าอยู่ chapter ที่2แต่เข้าสู่ chapter ที่2ซึ่งจาก EP แล้วเราได้ตกลงมา จากหน้าผาที่อยู่ดีก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เพราะเราอยู่ในอุโมงค์เว้ย อะไรวะ ตกหน้าผาทีเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย มีคุณหมอกับนางพยาบาลอยู่2คน คนหรือเปล่ากูไม่รู้ จบดูเพลินไป น้ำส้มอร่อย สุดตัวเอกเราชื่ออะไรวะ นั่นสิ ว่าแล้วมึงต้องไม่ใช่คน ไอ้แค่หลอดเลือดขึ้นละ เราตื่นมาที่ ห้องหนึ่งแล้วกันกูก็ไม่รู้ห้องไหน อาการบาดเจ็บอีกนิดนึง พบศพที่พบในเมือง เล็กไซต์สาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนาพบศพมากกว่า1โหลในหมู่บ้าน โอลิเวอร์ชาวบ้านหลายคน ไม่ทราบสาเหตุไม่ได้ระบุอะไรวะ น่าจะไม่ประมาณว่าไม่ได้ทราบไม่รู้อะไรทุกอย่างไม่ทราบสาเหตุ ถ้าจำไม่ผิดเราต้องใช้ไอ้โหลนี้ไปซื้อของอะไรอย่างใช่ปะ <laughs> ใช่ปะ เฮ้ย
Hello?
ฮัลโหล
Anybody there?
มีใครที่นี่ไหม ส่องได้ปะทางซ้ายมีแมลงทางขวาเอ้ยทางตรงมีห้องขวางทางขวาไม่มีอะไรเลย โอ้ย นางพยาบาล
Are we awake?
Is everyone else all right?
อะไรวะ
The city.
Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now.
อะไรวะผู้คุมวิญญาณเหรอ ใช่ไหมโซวิญญาณเนี่ยป่ะ
A hospital?
<laughs> ที่มันโรง พยาบาลอย่างนั้นเหรอ
This place is necessary for you. You're always welcome here.
โอ้ยภาพแม่งตัดอย่างงี้
I've been hospitalized?
ชวนกูเวียนหัวมาก เลย
I'm afraid I cannot answer that.
ไม่สามารถตอบได้
Please, sign in here.
อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยกูโดดกดไปบาครั้ง
Without signing in.
จุด save อ่ะ โอเคจุด save accept เลยโอ้ยเสียงกูหายน้ำส้มช่วยคุณได้ โอเค มา กด save ไง Enter เลยใช่ปะเมื่อกี้กู save ไว้นี่ Accept เรียบร้อย SC กรอก โอเค
There's no way to ensure your future memories. This way, please.
ไปทางช่วยไปทางนั้นที
Smells like medicine.
เก้าอี้อะไรวะอันหนึ่ง มีทางอื่นไหม ไม่มีจ้า ตรงเก้าอี้อย่างเดียว ลงไปนั่ง ครับเก้าอี้
You are all right. Please, relax.
คุณนั่งลงไปแล้วผ่อนคลาย
Please, have a seat.
นั่งสิ
What the hell?
นี่มันเชี่ยเลยเนี่ย อะไรเมื่อกี้ยังเป็นโซฟาส บายๆอยู่เลย
You mustn't fight it. This is for your own good.
No. Stop.
ไม่ก็คือมันทีไม่ใช่กูกินน้ำอยู่เลย อันล็อกอะไรวะ กดยังไงกด spacebar ได้โอเค
There now, you see? All better.
Lady, am I going crazy?
ผู้หญิง นี่มัน โอ้อะไรวะนี่มีไฟด้วย
Now what makes you say that?
ตับไม่ขึ้น
I'll be waiting.
โอเค กลับมาปกติแล้ว โอเคเมื่อกี้จะห้องอัพของใช่แน่ถ้าจำไม่ผิดนะ ข้างในรถเหลือใครบ้างตรงนี้ดีกว่าอะไรอะปืนใช่ไหม มองไม่ชัดแต่ปืนแน่ๆไม่ใช่เฮียเข็มฉีดยาเ
Shit. What the hell is going on?
ฮ้ยกด
Where am I?
F ต่อยได้ อะไรวะทุกคนทำไปทั้งหมดเหรอ
Kidman,
ไม่
where are you?
คิดแมน คุณที่ไหน แม่หาคิดแมนคนแรกเลยนะเราอะเชียว กด space bar use กด คือถึงจุดเนี้ยมึงดูเลือดกูดิ
Connolly!
กด V อะไรวะ อ๋อเหมือนเป็นของ กดครั้งเดียวใช่ไหมไม่ต้องกดค้างโอเค ใช้ไงอะ ปึ๊บ รู้สึกดีขึ้นเยอะ แล้วก็อันนี้ โอเค เอาของอัพน้ำหมักสมอง ซึ่งดีแล้วที่ให้เก็บอันเนี้ยเพราะว่ากูก็ไม่มีเหมือนกันสมองอ่ะเก็บไว้เยอะเผื่อจะฉลาดขึ้นบ้าง โอเค <laughs> ไม่ต่างเนื้อเท่าไหร่ต่างขา <laughs> ไอ้มันต้องเอาไอ้นี่ไอ้อะไรไอ้ขอบจอนี่ออกไงวะหรือไม่ต้องออกเอางี้เลย หรือออกไม่ได้กูก็ไม่รู้แต่เราไปเรื่อยไปเถอะ กดชิปวิ่งโอเค stamina คือหลอดสีเหลืองจำไว้เราอะเราไปใช้แน่ ไอ้ยังไม่มีอาวุธที่กูหน่อยเหรอ สักนิดก็ยังดีอะอาวุธอะ ได้ไหม กด F อ๋ออันต่อยไปกดคลิกก็ต่อยกดคลิกก็ได้ไม่ต้องกด F ก็ได้แต่ คือเกมมันทำมาเพื่อจอยอะเราต้องเข้าใจอย่างนี้เว้ย ก็อยากสั่งซื้อจอยนะ รอก่อนกูว่ากูได้สั่งซื้อจอยแน่ คือไม่ไหวไงถ้าเล่นอย่างนี้ต่อไปก็แบบ <laughs> เข้าใจลงไหมเกมเก่ามันใช้จอยเยอะอะ Tomb Raider กูก็ใช้เนี่ยมันกวนกูเป็นไอ้อะไรว่า motion sickness ชิบหายเลย แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย ฉันหลงทางอยู่ในใจเธอว่ะ ชี้ไป ตรง ใช่ปะตรงนั้นใช่แสงไหมเหมือนจะเป็นแสงไงก็ไม่รู้อะ หรือเป็นแค่หมอกและควันจางๆไม่เฮ้ยเหนื่อยง่ายชิบหายเลยตัวเอกกู โอเคถูกทางถูกทางนี่มีเทียนว่าแล้วมันคือแสงเว้ย เล่นเกมแบบนี้ต้องช่างสังเกตนะผู้ชม ใต้ตะเกียงอะไรอะไรก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งโอ้โหนึกว่าอยู่ต้องมืดทั้งนี้ทั้งเกมอีก ใครอะ คนขับรถเฮ้ ใช่ไหมใช่คนขับรถไหมว่าใช่ ล่าสุดไม่ใช่คนแล้วนะเฮ้ยมึงจำเลยดิ ล่าสุดไม่ใช่คนแล้วนะเฮ้ย ย่อไปไหมย่อ ไม่ต้องหรอกเกมน่าจะไม่ อันนี้เดินเองอะอันนี้กูปล่อยคีย์บอร์ดเมาส์ละ ปืนว่ะ แต่มีแค่กระสุน6นัดเท่านั้นที่มีในตอนนี้
Connolly?
แคนารีอะไรวะชื่อมันเหรอ เรียบร้อยหัว กูว่าฉากต้องเซ็นเซอร์แหละดูแกภาพละ ไอ้เหี้ย โอเคโดนอยู่1 2นัด ไอ้เหี้ยกูต้องเสียกระสุน2นัดให้กับไอ้เหี้ยนี่นะ มึงจริงจังดิ แม่งเอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย มัน อะไรมี quick time ไหมว่ามี quick time กูจะเข้าไปต่อยมัน ทุบทุบ ทุบ ทุบกูไม่อยากเสียกระ
My God,
สุน
Connolly.
โอ้พระเจ้าคานารี่ โอเคแสดงว่าชื่อละอันนี้ชื่อละ ไม่อยากอยู่ทำไงครับกด F รัวๆ <laughs> มันมือเลยเมื่อกี้กูบอกเลย อะไรโอเคมีสมอง แต่กูไม่มีว่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปเยอะแล้วให้นายกประเทศไทยเว้ย <laughs> เออ รู้กันอยู่ รู้กันอยู่ไม่ต้องอธิบายก็รู้กันอยู่เราอะคนไทยเหมือนกันเราก็รู้กันอยู่กด Q เปิดไฟอ๋อตะเกียงงอกูว่าแล้วตะเกียงหายไปไหน โอเคอย่ากดคลิกกดคลิกไม่ใช่การต่อยแต่กดคลิกเป็นการใช้อาวุธที่ถืออยู่ในมือ แต่กด F คือการต่อยแน่นอน 100% ไม่ใช่การต่อยแต่ กับดักกับดักกับดัก
Hurts! Hurts! Whoa.
เจ็บเจ็บอะไรวะใช่ปะเฮ้ยเจ็บ
Were you warning me about this? You are Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you. Should help you.
ฉันอาจจะช่วยได้
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
มาเลย ฉันจะไปโรงพยาบาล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 
What the fuck?
มันเป็นเชี่ยอะไรของมันนั่นอ่ะ อ๋อแก้ได้เหรอ กดทวิบาค้างไว้หนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยทำไงอ่ะเมื่อกี้ยังได้อยู่เลย โอ้โหต้องเข้าใกล้เอาเรื่องอย่างเงี้ย <laughs> กูอาจจะเดินชนได้นะเนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ย คีย์บอร์ดจะพากูเดินชนได้นะ ระวังตัวไว้กูว่าน่าจะเอาไปครับของได้พวกเนี้ยใช่แน่ ชิปอ๋อชิปค้างเพื่อวิ่งแต่ว่าอันนี้กูทำไปแล้วเว้ย ศพคน ใช้ไม่ขีดกด C ไม่ใช้ไม่ขีดdestroying ทำลาย คล้ายๆกับว่าประมาณว่า ใช้ไม่ขีดเผาไอ้ศพพวกนี้เพื่อทำลายอะไรอย่างมั้ง เพื่อไม่อีกามาเกาะมั้งเพราะอีกาส่วนใหญ่เห็นมันเป็นเสียงอ่ะอันนี้กูมั่วขึ้นเองเว้ย กูมั่วขึ้นเองจำไว้กูมั่วขึ้นเองกด C นะ อ๋อไม่ขีดเดี๋ยวไม่ขีดอยู่นี่เดี๋ยวไม่ขีดไม่ขีดอะไรอ่ะนี่ไงกด C ปุ๊บเผา คือเป็นการเช็คซากศพเหรอเหมือน Dead Space ป่ะ <laughs> เดินไปเจอไอ้พวกเด็กของมกระทืบแม่งก่อนเลยขั้นแรก แม่งลุกขึ้นมาได้ชิบหาย เฮ้ยเวทอะไรแล้วเมื่อกี้ กูเลงไว้เลยกูไม่รู้แหละ เดี๋ยวกด C เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน อ๋อเก็บ เก็บตั้งแต่นี้ละ เปิด แพ้ตุ๊กแช่แพ้ ไม่มี โอ้ย อ๋อคุณพยาบาล วิธีการเดินเข้าไปในห้องที่เราผ่านมาเมื่อกี้ออกมาเมื่อกี้ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมึงให้กูเดินสิกูจะเข้าไปมีของให้กูเก็บด้วย โอเคอ๋อไม่เป็นบังคับเข้านี่หว่าออกได้แต่กูไม่ออก กูจะอยู่ต่อถึง7 ปี <laughs> กูว่าก็ที่แก เข้าอ๋อยืนส่องกระจกแล้วช่วงดูเงา ทำไงเดินเข้าไปใกล้ ปิดบาค้าง แล้วก็ เทง มาสไรเดอร์ริวคิ นี่ ที่นี่อีกแล้วเหรอ
Back here again. I must be losing it.
โอเคเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมรู้ทะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย อะไร
I don't know if that was a bad dream, or this is.
ฉัน ไม่รู้ว่านี่เป็นฝันที่อะไรหรือเปล่า
Whatever is the matter?
ฮะ ใจไม่ทันโทษ อัปเดตตรงนี้ ช่างเป็นเสียงหาวที่แบบ กูมีกระจิตใจในการเล่นแล้วเนี่ย คุณพยาบาลละหนึ่งอ่ะ <laughs> ฮิตแมนอีกคิดแมนอีกหนึ่ง <laughs> นี่แหละกระจิตใจกันแหละกระจิตกระใจในการเล่นของเรา โอเค กระจกนี้คืออะไร คือทางกลับเหมือนกันเหรอ หรือว่าไง มีทางอื่นนอกจากตรงนี้ไหมขอเดินสำรวจก่อนแล้วกัน เพราะ มีห้องใครก็ไม่รู้ แล้วก็มีกระจกที่คาดว่าจะเป็นการกลับ แล้วก็มีห้อง ที่คิดว่าน่าจะล็อกเหมือนกัน ไม่แค่นี้เหรอ เข้าไปได้ไหมด้านในอ่ะไม่ได้กูไปอัพอะไรจบๆแล้วกันนะ space bar มา หรือว่าจะเก็บไว้ดองก่อนดีนะดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจให้อัพไหม ถ้าไม่มีกูจะได้ไม่อัพ <laughs> เราเมต่อยแรงขึ้นอันนี้น่าสนมากเลยเพราะว่าไอ้ชื่อ2,000เชี่ย2,000พอย5,000พอยกูมีแค่1,500 <laughs> กูมีแค่1,500โอ้ damage 2,500อันนี้การเล็ง reload เร็วขึ้น สามารถ critical โอ้ย1,500โอ้โหไม่เลย ช่องเก็บของ เก็บไปก่อนไหมแม่ง รู้สึกไม่คุ้มเลยไม่รู้ตอนนี้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนดองไว้ก่อนก็ได้ไป มีฝีมืออยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องพึ่งของอะไรมากมายกับมีฝีแต่เรามีฝีมืออยู่แล้วเว้ย ขิงเข้าไปขิงเข้าไปเราอะพอตายพูดไม่ออก โอเค โผล่ที่เดิมใช่ไหม ใช่ละออก เฮ้ยมีอะไรต้องแช่แห่อะไรบ้างไหม คือระแวง เกมไม่ชนเมื่อกี้ทั้งเกมท่านผู้ชม วิ่งได้น้อยมากเลยตัวเอก สอง เฮ้ยเมื่อกี้คนเหรอ control บวก spacebar เป็นการ ฆ่าแบบเงียบๆเขาเรียกว่าอะไรกูจำไม่ได้กูเลยบอกฆ่าแบบเงียบไป one shot one kill อะ ไอคน สติไม่ดีเข้ามาในนี้ใช่ไหม กูเห็นอะ โอเคไม่นู่นแล้วมันชื่ออะไรวะ อะไรลิสลิลี่เหรอ ไม่รู้ spacebar โอเค เกมนี้การทำ action ส่วนใหญ่ที่ spacebar ท่านผู้ชม สำหรับคีย์บอร์ดอย่างผมนะ ว่าไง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 ค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่มีตัวอะไรโผล่มาตามทางใช่ไหม กูวิ่งได้ใช่ปะ ทุบปั้นวะ ทุบต้องทุบใช่ไหม โอเคทุบไม่ได้อะไรเอ่ยกุญแจสวยเอากุญแจทำอะไรอ่ะเนี่ย โอเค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  ความทรงจำล้วนท่านผู้ชมตอนเนี้ย กุญแจน่าจะต้องไปเปิดล็อกเกอร์ใน โรงพยาบาลที่เราต้องเข้าไอ้อุ้ย พี่รออ่ะ กูไม่ปาลงพื้นได้ไหมกูปาล่อหัวมันเลยได้ป่ะ cutscene
Hey, are you guys from around here? I don't know where.
Go on ไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ เมื่อกี้พระเอกอารมณ์มาถามว่าตอนนี้กูไม่รู้ว่ากูอยู่ที่ไหนตอนเนี้ยมึงบอกกูได้ไหม ที่อะไรเนี่ย มึงรวดผมมาจากไหนวะเฮ้ย อย่าบอกนะอัพความถึกอะ ไอ้เหี้ย ต้องใช่แน่แม่งอัพความถึกแน่ๆเลยไอ้เหี้ยปืนกูมี4 นัด อย่ากดผิด เฮ้ย ไอ้ชิบมันเห็น อ่ะไหนมึงก็เห็นแล้วมา กูขอสักทีเถอะ แลกบัตรกันตรงนี้แหละไม่ ต้อง <laughs> มึงอย่าลุก อย่าลุก กูกะเลยคือแบบ อยากที่จะลุก มึงตายยังวะโอเคน่าจะตายละ ไอ้ลุงไม่เห็นไอ้เหี้ยกูกระทืบไปแทบตายลุงแม่งไม่เห็น <laughs> โคตรดีเลยกู stealth kill stealth kill stealth kill โอ้ยไอ้เหี้ยต้อง <laughs> กูว่าสัตว์เรื่อง stealth จริงนะต่อยเลยแล้วกันอุ้ยแม่งแรกว่ะแม่งแรกแม่งแรกแม่งแรก แม่งแรกจอยกระทืบ กระทืบกระทืบ มีไอ้เหี้ยอะไรอะไร ฮะ ตัวบีบคอตาย ฮะ มึงตายง่ายไป <laughs> ตายง่ายเกินไปกูไม่รู้แหละแต่บ้านอาจจะมีของ เพราะงั้น ไอ้เหี้ยไปเห็นอีกแกไอ้ต้นโอ้ย <laughs> กูลืมเห็นกับดัก เอาละจังหวะนี้แหละ จังหวะนั้นแหละ กู ดูกับดักให้ดีเลย เดินไปตู้มอีกไม่เอานะ โอ้มีอีกเอสเอ้ย โอเคดีแล้วที่กูสเตล ไม่เห็นใช่ไหม ขอให้ไม่เห็นแล้วกัน โอเค อะไรเอ่ยตะเกียง ไปได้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  กูหาพุ่มหญ้าสูงดูดิ แม่งเอ้ย มีกี่ตัว มีตัวเดียวกูจะหักคอให้ กลับทางนี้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 ไม่เห็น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 อย่าเห็นกูขอ ไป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 ทางนู้นไปทางนู้นกูจะหักคอมันกูจะหักคอมันกูจะหักคอมันกูจะหักคอ จะหักคอมันกูจะหักคอมันกูจะหักคอมันจะ จึ๊บ เฮ้ย ออกไปนู้นออกไปนู้นออกไปนู้น กูจะเก็บกับดักกูจะเก็บกับดัก ของทุกชิ้นมีค่าเว้ย เฮ้ยเก็บกับดักยังไงอ่ะนี่ไงโอ้ต้องมาถูกฝั่งด้วยเหรอ เฮ้ย แรงไหม เปิดมา สมองเอ้ย เห็นกูเลยตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แอบได้ไหมโอเคแอบได้ ระเบิดหัวตัวที่เห็นก่อน ไอ้สามนัดไม่ตาย กูหมดแล้วกระสุนกูหมดแล้วกูหมดแล้ว วิ่งเลยกระสุนหมดแล้ววิ่งดิ ยืดง่ายเกิน โอ้โหแป๊บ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  สปิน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  ติด กูต้องเอาตัวนี้ก่อนนะไม่งั้นแม่งเล่นกูแน่แตกแตก แตก
Out of ammo?
แม่งเอ้ยมีกระสุน เฮ้ยกูรู้วิธีละ ไอ้เชี่ยนี่ก็มีตัวนึง ล่าไอ้ชาย สนใจสเตลคิวตัวไหนไหม เฮ้ยมันจะออกมามันจะออกมาใช่ไหม ตุ้ม นี่คืออะไรอ่ะกูเก็บอะไรอ่ะกูเก็บอะไรกูเก็บแม่งเอ้ยแม่งมาก็ โอ้ยไฟไอ้เชี่ยกูจะวิ่งเข้ากองไฟ เอาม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 า จังหวะนี้แหละโอเคต้องรอสัญลักษณ์ขึ้นแล้วก็ ไอ้สุกูทำสำเร็จกระสุน ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ มีอะไร <laughs> กูมีอาวุธละ กูมีอาวุธละโบ ปาอัศนี ไอ้มันลุกอะ อะไร cancel cancel ยังไงไอ้ที่มัน โอเคใช้ได้อันเดียวอ่ะ อยู่ๆก็ลุกแม่งไอ้พวกนี้นี่ กูน่าจะสำรวจให้ดีกว่านี้ก่อน อันนึงนะเหลือกระสุน ว่าอย่าลืมอะไร มานี่ มานี่ระเบิดหัวไปดี กระสุนไปอีกรอบนึงไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอกอันนี้จริงๆกดผิด <laughs> จริงๆกูกดผิดนะผู้ชม ยัดเทียลูกว่ะ มาหมุนได้ละหมุนได้ละ ถ้า part ยาวไปผมจะตัดแต่ง part นะผู้ชม ผมไม่พูดเปิดอะไรทั้งสิ้น เอ้าติด อ๋อไม่กูต้องกดย้ำ ไป โอเคคงไม่มีไอ้ก็มีแน่มีแน่มีไฟขนาดนี้ เราแค่ยังไม่เห็นตัวด้วย แล้วเราก็เจ็บด้วย เจ็บเพราะไอ้ cancel ไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> กูโลกกันเมื่อกี้กูกดแต่ลังเลคีย์บอร์ด ไอ้เหี้ยเยอะเกินฆ่ากูเหอะ ไอ้เหี้ย เยอะไป ไม่เอานะ กูเดินหนีแหละอ่ะ ตามทันก็ตามมาดิ โอ้ให้กูสู้ยังไงวะ กับดักสักอันมีไหมมีกับดักสักอันไหม เอ้า ไอ้
Better get out of here.
ไปไหนอะ ก็ไปทางเดียวที่เราไปเนี่ย โอเคมันตามไม่ทันด้วยมันเดินช้า โอเค cutscene กูรอดละ
God damn it!
ไม่เฮ้ย หลบแบบนี้ต้องที่โอ้โห cutscene นี่เท่เลยอะตอนเกมจริง <laughs> ล้มปุ๊บตายปั๊บ มึงใช้กระสุนอะ สวยรอดแล้วใช่ไหม ขอรอดแล้วกัน กลับบ้านนะ โอเค chapter 2เคลียร์ save